ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเกาะล้านนะคะ ตอนนี้เรามาพักที่รีสอร์ทบ้านฟ้าใสกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศกันนะคะว่าในห้องสีชมพูห้องนี้ราคา 1,500 ต่อ 1 คืนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจจะมาพักนะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นถ้าอยู่ดีๆแล้วมามันก็จะเต็มนะคะ เอาอย่างนี้ เราไปเริ่มดูห้องกันก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะ นี่คือประตูทางเข้าค่ะนะคะ ก็จะเป็นประตูลักษณะนี้ คือตัวล็อกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่เป็นนี่ค่ะ ก็จะมีผ้าม่านให้เราปิดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอทีวี เจอทีวี แล้วก็มา นี่คือแบบจุดสุดยอดของที่นี่ก็คือตันตะแดนตะแดนเห็นไหมคะว่ามันเห็นวิวข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อน นะ ข้างนอกก็เนี่ยค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบชิลมากนี่ตรงนี้ก็จะมีราวไว้ให้ตากผ้านะ ตรงนี้เราจะตากผ้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เห็นไหมก็จะไม่ ชิลมากเลย ค่ะ เห็นทะเล ติดน้ำทะเลเลย ทะเลแบบน้ำทะเลใสๆเลย นะคะ เราเข้าไปดูในห้องกันต่อนะคะ มีผู้ชายออกมา แบบเมดนะคะเมดผู้ชาย อยากเข้ากล้องก็เลยรับแอปแอเดินมาอะไรงั้น เรามาต่อกันในห้องนะคะ ในห้องก็จะ เนี่ยค่ะ ที่นอน อันนี้เรานอนไปละก็จะยับนิดนึง ที่นอน แต่ว่าที่นี่เขาจะแบบเหมาะกับคู่รักนิดนึงนะ ข้างบนเห็นปะไม่มีไฟ มีไฟแค่1 2 3 ดวงเท่านั้น แบบสลัวสลัวสำหรับผู้หญิงที่กลัวแสงไฟก็มาได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นโซนของห้องครัวก็จะมี ตู้เย็น นี่ตู้เย็น อันนี้เป็นไวน์ของเราเรานำมาเองนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า2ขวด มีแก้ว4ใบ มีผ้าขนหนู2พื้น มีกล่องทิชชู่1กล่องนะคะ แล้วก็จะมี ตะแดงกระจก <laughs> แล้วเราก็มาดูโซนของห้องน้ำกัน ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็นส้วม แล้วก็อ่างล้างหน้า แล้วก็ this is ที่แขวนเหล้า แล้วก็มีถังขยะนิดหน่อย ค่ะ คือแบบนะ บรรยากาศก็เก๋ไก๋ทีเดียวเชียวละ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการแบบว่า พักกับแฟนต้องการบรรยากาศโรแมนติกก็ที่นี่ก็โอเค แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบ high-end หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปโรงแรมในเมืองเนาะ เพราะว่าที่นี่แบบว่ามันจะเป็นบรรยากาศแบบพักผ่อนชิลๆคุณบ๊ายบายหน่อย ค่ะ แล้วก็ ถ้าสนใจนะคะก็ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรมาจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ อย่างน้อยก็สักประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็ดีนะคะช่วงยิ่งแต่ว่าถ้าช่วงเทศกาลเห็นเขาว่ากันว่าจองล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะสำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวเกาะล้านก็ที่นี่ก็โอเคนะคะ ยังไงก็เที่ยวไทย เงินทองมันจะได้สะพัดใน ประเทศชาติของเรานะคะโอเคนะคะ จบแล้วบ๊ายบายมั่ว